ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาติดตามและอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายนซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามติไทยจัดหนักแต่ว่าเขมรมีการเปิดฉากขึ้นมาอีกแล้วนะครับล่าสุดนั้นลอบคานวางทุ่นระเบิดกลางฐานของไทยเราเลยครับซึ่งต้องบอกว่าอันตรายมากๆอยู่ในบังเกอร์ด้วยนะครับคือเขมรเองก็จงใจและตั้งใจจะทำร้ายไทยเราโดยก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เป็นเรื่องราวรายงานเพิ่มเติมก็คือไทยเราขู่ตีวงถล่มและทำเอาเขมรครับวิ่งกระเจิงป่าราบรวมทั้งทิ้งของต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นขวานรองเท้าหรือแม้แต่ครีมตัดลวดหนามเขมรก็ยังทิ้งในการเผชิญหน้ากันบริเวณแนวชายแดนรั้วลวดหนามก็คลิปนี้มีเรื่องราวที่จะพูดถึงกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางการทูตเลยหรือว่าเราเนี่ยมติไทยจัดหนักออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับปะทะก็คือปะทะซึ่งงานนี้เขมรแกไม่รอดแน่นอนเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับเป็นสถานการณ์สดๆร้อนๆบริเวณแนวชายแดนของกองทัพภาคที่2นะครับก็กลายเป็นว่าล่าสุดนั้นครับมีรายงานออกมากับทหารเขมรเหยียบจมูกทหารไทยถึงถิ่นถึงฐานที่มั่นเลยครับเพราะลอบข้ามรั้วลวดหนามเข้ามาวางทุ่นระเบิด PMN2 ครับอยู่ในถึงบังเกอร์แนวหน้าโดยเรื่องนี้ครับก็เป็นทหารไทยเราที่มีการถ่ายคลิปออกมานะครับทีแรกเนี่ยก็สงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่พอเข้าไปดูจริงๆครับเจอจะเจอเต็มๆกับทุ่นระเบิด PMN2 ครับก็ไม่รู้ว่าเขมรเข้ามาวางได้ยังไงซึ่งจุดนั้นครับทหารไทยเราเนี่ยประจำการแนวหน้าก็ตรวจพบทุ่นระเบิด PMN2 ครับถูกเขมรนั้นลักลอบข้ามรั้วลวดหนามเนี่ยนำมาวางถึงภายในบังเกอร์ย้ำอีกครั้งว่าภายในบังเกอร์นะครับตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยก็อยู่ข้างในเลยถ้าเกิดมีการปะทะตุ้มตามขึ้นมาแล้วเราไม่ได้ดูเลยครับเข้าไปหลบในบังเกอร์เนี่ยโอกาสจะสูญเสียเยอะมากนะครับกับการที่เขมรจงใจและตั้งใจแบบนี้โดยแค่นั้นก็ยังไม่พอครับยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมาอีกครับว่ามีการตรวจพบทุ่นระเบิด PMN2 เนี่ยของเขมรอีก3ลูกบริเวณปราสาทโดนตวนครับแล้วเป็นช่วงเที่ยงของวันนี้เลยนะครับที่หน่วยลาดตระเวนฝ่ายไทยเราเนี่ยตรวจพบทุ่นระเบิดของเขมรนะครับจำนวน3ลูกแล้วเป็นการลักลอบเข้ามาวางในพื้นที่แนวลาดตระเวนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับบริเวณปราสาทโดนตวนนะเหมือนประมาณ2วันที่แล้วเราก็มีการตรวจพบเหมือนกันแล้ววันนี้ก็มีการตรวจพบอีกเหมือนเดิมนะครับโดยล่าสุดนั้นหน่วย EOD ครับก็ได้ดำเนินการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยนี่แหละครับสิ่งที่เขมรทำกับเราเนี่ยมันทำแบบป่าเถื่อนมากนะครับจงใจที่จะทำร้ายแบบลอบกัดจริงๆเพราะอย่าลืมว่าการที่เขมรทำแบบนี้เนี่ยเขาแทบไม่ต้องสูญเสียกำลังทหารเลยนะครับมีแต่ไทยเราที่สูญเสียอย่างที่ผมบอกเลยครับเป็นเป้านิ่งให้กับเขมรแบบนี้เนี่ยเราก็มีมติจัดหนักตอบโต้แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เขมรโต้แย้งออกมาเกี่ยวกับทุ่นระเบิดนะครับก็คือเขมรครับมีการแย้งออกมาว่าถ้าเกิดระเบิดนั้นเนี่ยเกิดจากระเบิด PMN2 จริง มันไม่ใช่เป็นแค่ข้อเท้านะแต่มันจะเป็นทั้งสองข้างเลยครับหรือว่าถึงหัวเข่าและอาจจะหนักถึงขั้นเสียชีวิตเลยซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นนายเฮงรัตนานะครับที่ออกมาโต้แย้งว่าเฮ้ยไทยเราเนี่ยกุเรื่องหรือเปล่าใครจะบ้าไปกุเรื่องแบบนั้นนะครับเขมรก็คิดได้นะคือจะแก้ตัวจนถึงขั้นใส่ร้ายป้ายสีแบบสิ่งที่มันเป็นไม่ได้กับไทยเราซึ่งนายเฮงรัตนาครับก็คือผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดของกัมพูชาที่ได้มีการออกแถลงข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์ของเขมรเองเลยแล้วเป็นการตอบโต้ฝั่งไทยเราด้วยเกี่ยวกับทุ่นระเบิดนะครับมีการแย้งมาแบบโอ้โหรับไม่ได้นะการที่คุณแย้งมาแบบนี้เนี่ยเหมือนคุณจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยแล้วจะให้ไทยเราเป็นเป้านิ่งแบบนี้ได้อย่างไรบวกกับระยะนี้นะครับฐานเขมรเนี่ยเริ่มเข้ามาป้วนเปี้ยนทั้งบริเวณจุดบังเกอร์ทั้งบริเวณจุดแนวรั้วลวดหนามหรือว่าถนนยุทธศาสตร์ที่ฐานไทยเราเนี่ยทยอยตัดขึ้นมาหลังจากที่มีการปะทะกันเราก็พยายามไล่นะครับแต่ก็ไม่กลับคือดื้อด้านมากๆนะครับดูขนาดเราดูคลิปนะเราก็ยังรู้เลยว่าเฮ้ยเขมรมันมึนทึนมันดื้อด้านขนาดนี้เลยหรอพูดอะไรไปเนี่ยแทบจะไม่รู้เรื่องเลยแต่ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับที่อยากจะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันกรณีที่เรามีการปะทะคารมกับเขมรในบริเวณแนวรั้วลวดหนามซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นจุดไหนนะครับไม่รู้พิกัดชัดเจนนะที่เขมรนั้นมีการปืนเนี่ยเอามาจ่อหันใส่ฐานไทยเราแล้วเราก็มีการตะคอกไปนะครับหลังจากตามดูคลิปฉบับเต็มแล้วเนี่ยยาวประมาณ3นาทีนะครับซึ่งคลิปนั้นไทยเราก็ถือว่าอยากจะรื้อลวดหนามนะครับเป็นฝั่งเขมรเองที่เอาลวดหนามเนี่ยมาวางกั้นในบริเวณช่องอันม้าซึ่งฐานไทยเราอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับมีการบอกว่าเฮ้ยเขมรยังไงก็ไม่ยอมมีอาวุธครบมือจนถึงขนาดไทยเราครับใช้อุบายเล่ห์กลนะบอกว่าเข้าที่กำบังซึ่งการเข้าที่กำบังของไทยเราเนี่ยที่ตะโกนไปแบบนั้นครับก็เลยทำให้เขมรตกใจเพราะว่าเราเนี่ยเข้าที่กำบังกันเร็วเหลือเกินนะครับเขมรตกใจปิดวิดีโอทันทีแล้วบวกกับฐานที่อยู่ในพื้นที่นั้นครับเข้ามาเปิดเผยว่าหลังจากที่เราเข้าที่กำบังแล้วเขมรวิ่งป่าราบเลยทีเดียวจนถึงขั้นลืมรองเท้าแตะลืมขวานครับลืมมีดแล้วก็ลืมครีมตัดเหล็กซึ่งทางไทยเราเนี่ยก็ยึดเอาไว้ได้เรียบร้อยกับพื้นที่จุดนั้นนะครับแล้วก็มีการรื้อลวดหนามของเขมรครับที่เอามาวางเหมือนจะกั้นไทยเราเหมือนกันไม่ไทยเราเนี่ยลาดตระเวนเพราะปกติจุดนั้นเนี่ยเราเดินลาดตระเวนอยู่ตลอดแต่ว่าเราเนี่ยจะไปชะล่าใจไม่ได้ครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าเขมรจะมีลูกไม้อะไรอีกดูเหมือนตอนนี้เนี่ยจะเริ่มตีมึนนะครับเริ่มขยับจี้เข้ามาเป็นระยะและก็ยั่วยุฐานไทยเราอย่างต่อเนื่องก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับเชื่อว่าสถานการณ์เนี่ยจะมีความตึงเครียดอาจจะมากกว่าเดิมหรือไม่ก็ได้เพราะตอนนี้เท่าที่ตามดูในโซเชียลมีเดียของเขมรนะครับก็ได้ออกมาเตือนกันแล้วว่าหากพบเห็นการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยได้โปรดอย่ามีการแชร์ภาพออกมาโดยเด็ดขาดอันนี้เป็นคำสั่ง หรือว่าเป็นรายงานจากโซเชียลเขมรเองนะครับรวมถึงในบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยก็เริ่มมีอพยพกันไปบ้างแล้วนี่เป็นการอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนล่าสุดนะครับทั้งจากฝั่งไทยเราแล้วก็จากฝั่งเขมรแต่อีกหนึ่งสิ่งครับที่เขมรมีการเล่นใหญ่ไม่แพ้กันเลยก็คือจัดขบวนรถพยาบาลเนี่ยเตรียมรับเชลยศึกทั้งหมด18นายหลังจากที่ไทยเราระงับออกมาแบบนี้นะครับซึ่งการกระทำแบบนี้ของเขมรก็เหมือนเป็นการสร้างสถานการณ์ให้เกิดขึ้นว่าเฮ้ยเขมรพยายามมีสันติภาพนะแต่ว่าไทยเราเนี่ยไม่ยอมตกลงสันติภาพแต่เราก็ชี้แจงกับคณะเจรจาไปหมดแล้วนะครับว่าเขมรนั้นมีการวางทุ่นระเบิดใหม่อยู่ซึ่งเราก็ปฏิเสธไปแต่เขมรก็ยังเอารถเนี่ยมารับเหมือนเดิมแล้วรายงานล่าสุดเพิ่มเติมนะครับทางรัฐบาลไทยเราครับนายกอนุทินเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่ามันจบแล้วครับเพราะว่ากัมพูชานั้นไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพทำให้เส้นทางมันจบลงแล้วการหารือกับกองทัพเองครับก็ได้ข้อสรุปชัดเจนในทางปฏิบัติโดยจะไม่เจรจากับเขมรอีกแล้วซึ่งก็จะดำเนินการตามกระทรวงกลาโหมครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกแม่ทัพภาคที่2และก็ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีคนที่อยู่หน้างานนะครับเราจะทำตามทุกอย่างไทยเราครับทำทุกอย่างตามข้อตกลงนะแต่ว่าเขมรพยายามดึงให้มันเกิดความล่าช้าขึ้นซึ่งตอนนี้เราเหมือนจะไม่สนอะไรแล้วเหมือนกันแล้วยังมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกต่างหากนะครับที่ออกมาเปิดเผยว่าจะปะทะก็คงจะปะทะซึ่งไทยเราจะทำเหมือนเดิมครับก็คือเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งหมด13พื้นที่รวมทั้งปราสาทตาควายแม้ว่าเขมรนั้นจะมาขวางก็จะทำเหมือนเดิมเอาละครับอันนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเปิดเกมเชิงรุกมากขึ้นกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับเราไม่ได้บอกนะว่าเราจะไปบุกเขมรจะไปปะทะกับเขมรเราบอกว่าเราจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดเราเก็บกู้เนี่ยเขมรไม่ยอมมันก็ต้องมีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้นแล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็บอกว่าไม่ง้อเขมรเลยครับเดินหน้าจะลุยเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนทั้งหมด13พื้นที่เหมือนเดิมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรายื่นไป5พื้นที่เขมรก็ไม่ตอบรับฝ่ายไทยเราเลยแล้วบัดนี้ครับเราก็จะมาจัดการทั้งหมด13พื้นที่แดนไม่เอา5พื้นที่ใช่ไหมงั้นเอา13พื้นที่ไปเลยซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ประกอบด้วยพื้นที่กองกำลังบูรพานะครับเป็นกองทัพภาคที่1นะครับก็เป็นบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วบ้านเนินสมบูรณ์ในจังหวัดสระแก้วเองนะครับส่วนกองทัพภาคที่2ครับที่มีความตึงเครียดอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ช่องบกช่องอานม้าอุบลราชธานีครับช่องกลางจังหวัดสุรินทร์ช่องเหวสุรินทร์ครับปราสาทตาควายสุรินทร์บ้านสายโทจังหวัดบุรีรัมย์โซนจังหวัดตราดเองครับก็มี4พื้นที่ก็เป็นบ้านตากลางบ้านคลองม่วงบ้านชำรากและก็บ้านโขดทรายก็ถึงเวลาเอาจริงเอาจังซักทีนะครับโดยไม่เพียงแค่กองทัพบกที่เอาจริงนะแต่ว่ากองทัพอากาศครับกองบิน1โคราชเนี่ยก็ได้ซ้อมขึ้นบินเป็นที่เรียบร้อยนะครับเตรียมวางไข่ F16 ให้กับเขมรไปต้มกินแบบจุกๆตอนนี้เนี่ยเราซ้อมแบบโอ้โหเตรียมความพร้อมปฏิบัติการภารกิจตลอดเวลา24ชั่วโมงเลยกับกองบิน1โคราชแต่ผมยังเชื่อว่าถ้าเกิดจะมีการประจันหน้ากันอีกรอบเนี่ยคงไม่ใหญ่โตเท่ากับรอบที่แล้วนะครับหรืออาจจะใหญ่โตนี้เราก็ไม่ทราบนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยอาจจะเป็นเฉพาะพื้นที่ก็ได้โดยเฉพาะในส่วนภาค2เนี่ยอันนี้อาจจะมีหลักๆที่ตึงเครียดกันอยู่ในตอนนี้นะครับเท่าที่มองก็เป็นปราสาทตาควายช่องอันม้า รวมถึงตามแนวภูมะเขือครับที่เราสามารถไล่ยึดฐานเขมรเนี่ย25 จุดโซนนั้นแหละครับที่มันหนักที่สุดเพราะเขมรก็อยากจะได้คืนนะบวกกับกำลังพลเขมรเนี่ยมาเยอะด้วยนะครับกับบริเวณจุดนั้นใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารเพราะว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญเลยถ้าเกิดว่าเรายึดได้ทั้งหมดเราก็จะสามารถควบคุมและก็สอดแนมในโซนเขาพระวิหารได้ซึ่งเขมรก็กลัวตรงนี้กลัวจุดนี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็คงให้กำลังใจพี่น้องทหารไทยและก็พี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่ในตอนนี้ครับอัปเดตออกมาเนี่ยพี่น้องชาวไทยเราที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็อยากจะจัดการให้เด็ดขาดเหมือนกันถล่มเขมรให้มันจบไปเลยครับยึดปราสาทคืนพร้อมที่จะอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยขอเกี่ยวข้าวหาเงินใช้หนี้ก่อนนะครับค่อยปะทะกันอีกรอบหนึ่งซึ่งหลังจากนี้คงต้องรออัปเดตและติดตามสถานการณ์เฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องยังคงไม่จบนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกแหละเขมรเองก็เขายังไม่ได้แพ้เลยนะครับเขาคิดแบบนั้นนะว่ายังไม่ได้แพ้ไทยเราถึงแม้ว่าจะสูญเสียไปเยอะก็ตาม 5,000-6,000 คนแต่เขาบอกว่าฉันยังไม่แพ้ฉันเกณฑ์ทหารอยู่เรื่อยๆตั้งแต่ปะทะกันมาเนี่ยน่าจะเกณฑ์ทหารไปทั้งหมด3ครั้งสำหรับเขมรเองก็เลยคิดว่ายังสู้กับไทยได้ยังประจันหน้ากับไทยได้ถ้าเกิดมีการประจันหน้ากันอีกรอบนึงเราต้องเอาให้มันจบนะครับถ้าเกิดไม่จบก็จะคารังคาซังอยู่แบบนี้ก็ส่งแรงใจให้กับทหารแนวหน้ารวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพี่น้องชาวไทยเราทุกนายทุกพื้นที่ด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
มาครับจะพาไปดู อยู่ในบังเกอร์เลย ลูกน้องครับไปละ เดี๋ยวมาใหม่ นี่ไอ้น้อง ปุดโท ใช่มันไหม
ใช่เลยพี่อย่างเงี้ย
โอเค แย่ไหมเจ้าว่าทำงานไปด้วยเกี่ยงขาไปด้วย โอเค